สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ มิติความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนนั้นเพิ่งครบรอบ สี่สิบแปด ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา แน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนั้นมีความใกล้ชิดและแนบแน่นในทุกมิติ นักวิชาการบางท่านถึงกับฟันธงว่าแท้จริงแล้วถือว่าจีนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโลก และทุกวันนี้จีนมีฐานะเป็นเดอะแบกคือแบกความคาดหวังของนานาประเทศทั่วโลกที่หวังว่าการฟื้นตัวของจีนโดยเฉพาะหลังยุคโควิดนั้นจะทำให้นานาชาติฟื้นตัวด้วยเช่นกัน ครึ่งปีผ่านไปหลังจากจีนประกาศเปิดประเทศ จีนทำได้อย่างที่นานาชาติคาดหวังไว้หรือไม่ และโอกาสที่สินค้าไทยจะไปจีนมีมากน้อยเพียงไร ไปฟังบทวิเคราะห์ของอาจารย์อักษรศรีครับเร็วกว่าที่คิดที่จีนเปิดประเทศตั้งแต่มกราคมมาถึงตอนนี้ก็เรียกว่าครึ่งปีไปแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ได้จากการที่จีนเปิดประเทศเนี่ยณวันนี้เนี่ยทั่วโลกเองคาดหวังว่าเศรษฐกิจจีนดีขึ้น หลายประเทศก็จะดีขึ้นด้วย มันเป็นไปอย่างที่อาจารย์คาดคิดไหมครับ
ค่ะไม่ใช่ดิฉันคาดคิดอย่างเดียวนะโลกทั้งใบ
ครับ ใช่ครับ
มองว่าเขาใช้คำว่าจีนเป็น the แบก
The แบก
แบกแบกโลกทั้งใบไว้ค่ะ
แบกไว้เลยนะ ครับ
บางคนบอกว่าจีนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วโลกมีความคาดหวังกับจีนนะคะอย่างประเทศไทยเราเองก็
อ่า โอ้ใช่ใช่ อือฮึ ครับ ครับ
คาดหวังกับจีนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
แต่ข้อเท็จจริงคืออย่างนี้ค่ะก็คือเมื่อไตรมาสแรกของปีนี้
ครับ อืม
นะคะเศรษฐกิจจีนโตดีนะคะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ช่วงไตรมาสแรกก็ก็ดูสวยงามนะคะแต่พอเมษาพฤษภามาเข้าสู่ไตรมาสสองเนี่ยมันเริ่มจะติดขัดมันเริ่มจะมีหลายตัว
อ๋อ ครับ ที่สอง อ๋อ ครับ
กลไกจีนอาจจะดูซึมๆนะคะ
อืมอืม อืม
ก็มีคนพูดว่าเอ๊ะจะไหวไหมทั้งปีนะคะแต่ดิฉันขอเรียนอย่างนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
คิดว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้ดิฉันใช้คำว่าฟื้นอาจจะฟื้นแบบติดติดขัดขัด
อ๋อ
แต่ทั้งปีเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเป้าหมายที่เขาวางไว้ที่จะโต
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเป็นไปตามบรรลุเป้าหมาย
ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
นะคะเพราะอะไร
ครับ
ก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจีนนะคะท่านหลี่เฉียงซึ่งท่านตั้งแต่ท่านขึ้นมารับตำแหน่งท่านพูดชัดค่ะว่าท่านใช้คำว่าต้องพยายามมากกว่าเดิมเป็นสองเท่าที่จะให้เศรษฐกิจจีนโตบรรลุเป้าหมายนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่ายังไงซะเขามี
อือฮึ อืม ใช่ใช่ ครับ สองเท่า ครับ อือฮึ
เราจะเรียกว่ากระสุนก็ได้ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเขาให้โตให้ได้
อ่าฮะ ครับ
นะคะ อย่างน้อยที่สุดไอ้ตัว G ไอ้ government spending เนี่ย
อ่า
ถ้าไตรมาสสุดท้ายไอ้เครื่องยนต์ตัวอื่นไม่ทำงาน การ consumption การลงทุนไม่ทำงาน
ครับ
เขาอัดฉีดไอ้ตัว government เข้าไปมันก็
อ๋อ
คิดว่าไปได้นะคะ
ที่อาจารย์บอกว่ามันติดติดขัดขัด มันมีประเด็นไหนครับที่มันติดขัดเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
คือจีนเนี่ยเขาปรับโครงสร้างเศรษฐกิจตอนนี้ให้มาพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศ
อืม อ๋อครับ
พึ่งพาการบริโภคในประเทศใช่ไหมคะ แต่ผลจากการที่ช่วงโควิดที่เขาใช้มาตรการ
ครับ
zero COVID อย่างเข้มข้น
อ่า
แม้ว่ารัฐบาลจะจะผ่อนคลายจะเปิดประเทศ
ครับ
แต่เหมือนคนยังไม่ได้อยู่ใน mood ที่จะไปใช้เงินขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง saving หรือเก็บเงินมากหน่อย
อืม
แล้วก็ระมัดระวังในการใช้เงินค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้การใช้เงินยังไม่มากนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีพลังซื้อนะคะ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้ชนชั้นกลางจีนนะคะ
อ่า
middle class จีนเนี่ยตอนนี้
ครับ
สี่ร้อย ล้านคนแล้วค่ะ
สี่ร้อยเยอะครับ
นะคะ มากกว่าประชากรสหรัฐทั้งประเทศนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวพลังขับเคลื่อนหลักนะเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนค่ะว่าเดี๋ยวรอให้คนเขากล้าที่จะใช้เงินหน่อย
อ่า ครับ
อันนี้เห็นชัดว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนยังไม่มาเมืองไทย
ใช่ใช่
มากอย่างที่เราคาดหวัง
ไม่เยอะเท่าที่ควร
อ่าอย่างนี้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่า เขาไม่อยากมานะคะแต่ว่าอยู่ในอารมณ์ที่ว่าต้องต้องช่วงนี้มันอาจจะต้อง
อืม อ่า
ทำมาหากินก่อนไม่
ระวังตัวนิดนึง
อ่าค่ะยังไม่ได้มีใจที่คิดจะเที่ยวคล้ายๆลักษณะนั้นค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับอาจารย์พูดถึงไม่กล้าเนี่ยมันมีไม่กล้าอย่างอื่นอีกไหมครับอาจารย์
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ค่ะคำว่าไม่กล้าเนี่ยพอดีท่านรองนายกรัฐมนตรีของจีนที่มาคุมเศรษฐกิจนะคะท่านเฮอร์รี่เฟิงนะคะท่านเก่งนะท่านพูดสิ่งหนึ่งซึ่งดิฉันว่าน่าสนใจมากท่านพูดคำว่าสามไม่กล้า
<laughs> ครับ อ่า ครับ อืม อ๋อ ครับ สามไม่กล้า
นะคะคืออย่างนี้ค่ะช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิด ประเด็นสามไม่กล้านะคะคืออะไรก็คือตัวรัฐวิสาหกิจจีน
อ๋อ
ไม่กล้าทำ
ไม่กล้าลงทุน
นะคะไม่กล้าทำไม่กล้าทำอะไรเลยก็เหมือนกับถ้าบ้านเราก็เรียกเกียร์ว่างว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ โอเคว่างเลยครับ
ตัวรัฐวิสาหกิจจีนนะคะตัวเอกชนจีนไม่กล้าเสี่ยง
ครับ อืม
นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าไม่มั่นใจนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เอกชนจีนไม่กล้าเสี่ยงนะคะแล้วนักลงทุนต่างชาติไม่กล้าลงทุน
อืมฮึ ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นสามกลไกนี้ค่ะรัฐวิสาหกิจจีน
ครับ
นักลงทุนจีนเองแล้วก็นักลงทุนต่างชาติ
อืม
ไม่มีการขับเคลื่อน
โอ้
ก็เลยเป็นปัญหาที่ผ่านมานะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลชุดปัจจุบันของจีนพยายาม
ครับ อืมฮึ
คือสร้างความมั่นใจ
ครับ
นะคะแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆมาตรการก็นำมาใช้ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้เขาก็กังวลกันเรื่องว่าคนคนจีนจบใหม่แล้วไม่มีงานทำ
อืม ครับ อืมอืมครับ
รัฐบาลจีนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการจ้างงาน
ครับ
เขาก็จะมีการสนับสนุนนายจ้างถ้านายจ้างมีการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่
อ่า
รัฐบาลก็จะ subsidy หรืออุดหนุนเงินบางส่วนคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามทำอยู่ค่ะ
อ๋อครับ อืม ครับ เห็นจะบอกว่าชนชั้นกลางของจีนสี่ร้อยล้านคน
ค่ะ
เห็นว่าเป้าหมายของสีจิ้นผิงจะเพิ่มอีกสี่ร้อยล้านคนใช่ไหมเป็นแปดร้อยล้านคนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือเขาเรียกว่า China Vision สองพันส สามสิบห้า นะคะวิสัยทัศน์จีน
อ่าครับ
สองพันสามสิบห้าซึ่งท่านสีจิ้นผิงเนี่ยคือถึงเวลานั้นท่านอายุประมาณ
อือฮึ
แปดสิบสอง ปีนะคะท่านก็ยังปกครองแผ่นดินจีนยังไหวค่ะ
โอ้โห ยังไหวยังไหว ครับ
ท่านมีวิสัยทัศน์ว่าท่านจะ double เพิ่ม
double เลย
ชนชั้นกลางจีนจาก สี่ร้อย ล้านคนให้เป็น แปดร้อย ล้านคน
โอ้โห
เพราะอะไรคะเพราะว่าตลาดจีนที่ใหญ่ขึ้นพลังซื้อของชนชั้นกลางจีนนี่แหละค่ะจะดึงเขาใช้คำว่าดึงให้โลกต้องพึ่งพาจีน
ครับ อือฮึ อืม
จีนเขาจะมียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าเศรษฐกิจวงจรคู่คือตัวจีนเองเนี่ย
ครับอือฮึ
ลดการพึ่งพาโลก
อ๋อครับ
แต่จะดึงให้โลกพึ่งพาจีนคือโลกต้อง
อ่า ครับ
ต้องหวังพลังซื้อจาก
อือฮึ
ชนชั้นกลางจีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ต้องสำหรับประเทศไทยดิฉันมองว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าถ้าจีนมีพลังซื้อแล้วหลายๆอย่างสินค้าไทยจีนชอบ
อ่า ครับ อ่า ใช่
ใช่ไหมคะเราก็จะจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ
ครับมันมีคำว่า Chinese Standard ใช่ไหมครับปี สองพันสามสิบห้า
ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
อ๋ออันนี้สำคัญเช่นกันก็คือว่าที่ผ่านมาสินค้าจีนเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าไม่มีมาตรฐานอาจจะ
ครับ อือฮึ อืม
มีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างติดลบแต่ท่านสีจิ้นผิงนี่แหละค่ะตั้ง
ครับ อืม
vision เขาใช้คำว่า China Standard สองพันสามสิบห้า
ครับอือฮึ
ค่ะว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยจีนนี่แหละค่ะเป็นคนตั้งมาตรฐานโลก
อืม โอ้โห
โดยเฉพาะ next generation technology นะคะจีนจะเป็นคน
อือฮึ
set standard โลกแล้วเพราะที่ผ่านมามีแต่ชาติตะวันตกถูกไหมคะที่ไปตั้งมาตรฐานโน่นนี่นั่นค่ะ
ครับ ใช่ ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่านักลงทุนต่างชาติเองก็ไม่ค่อยกล้าไปลงทุน แต่ในข้อเท็จจริงก็คือว่าก็มีหลายบริษัทเหมือนกันนะอย่างที่อาจารย์พูดคือเทสลาก็กล้าไปลงทุนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คิดว่าปัจจัยที่จะทำให้ต่างชาติมีความเชื่อมั่นในการลงทุนจีนมากขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง
ค่ะ ดิฉันใช้คำนี้ค่ะว่าใครๆก็ไม่กล้าทิ้งตลาดจีน
ครับ อ๋อใช่
ค่ะเพราะว่า
ใหญ่
ไซส์หรือขนาดของตลาดจีนภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า
อือฮึ
scale advantage ข้อได้เปรียบเชิงขนาด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราชอบไม่ชอบจีนอีกเรื่องหนึ่งเทสลาชอบไม่ชอบจีนอีกเรื่องหนึ่งแต่โอกาสของเทสลาอยู่ที่เมืองจีนเพราะฉะนั้นอีลอนมัสก์รีบไปจีนเลยค่ะ
ครับ อืม มีอยู่ ใช่ อ่า
อีลอนมัสก์เนี่ย
ครับ
เทสลาเนี่ยก็ไปขอพบท่านนายก ลีเฉียงด้วยซ้ำแต่ไม่ได้พบนะคะได้พบแต่ท่านรองนายก
อ่า ครับ
ติงช่วยเสียง
อืม
เทสลารีบไปจีนเพราะอะไรก็เพราะว่า ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ย ความต้องการสูงมาก
อ่า
เรียกว่าตลาดใหญ่ที่สุดนะคะเพราะว่ารัฐบาลจีนวางโครงสร้างพื้นฐานสถานีชาร์จโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเทสลาไม่มีวันเลยที่จะกล้าทิ้งตลาดจีนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างหรือแม้กระทั่ง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
Exxon Mobil นะคะของสหรัฐนะคะกำลังจะไปทำ
อ่า ครับ ใช่
โรงงานปิโตรเคมีคอลที่ใหญ่ที่สุดในจีนในจีนอย่างเงี้ยค่ะทิมคุกมาโอ้เยอะแยะเลยค่ะ
อืมฮึ ครับ อ่า ใช่ใช่
ที่เป็นระดับโลกก็กลับมาที่จีนค่ะ
ครับ อ่า ผมเพิ่งฟังเจ้าสัวของเราคนหนึ่งนะไอ้ชื่อท่านธรินทร์
ค่ะ
เจียรวนนท์เนี่ย
เอาค่ะ
ท่านบอกย้อนกลับไปความจริงปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบแปด ความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่า สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยจีนเองเทคโนโลยีแทบจะไม่มีนะฮะแต่เขามีตลาดเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกคือตลาดจีนที่กว้างใหญ่เนี่ยใครก็มองข้ามไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใครใครก็ไม่กล้าทิ้งตลาดจีนต้องใช้คำนี้เลยใช่
ใช่ แต่วันนี้จีนเนี่ยทั้งเทคโนโลยีทั้งตลาดเนี่ยเขาก็ถือว่า ไม่ได้หน้าใครนะฮะคือเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาการ
ค่ะ ต้องเรียกว่าล้ำหน้าด้วยซ้ำเพราะจีนไปดาวอังคารแล้วนะคะ
ล้ำหน้าด้วยซ้ำไป ใช่ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในรัฐบาลยุคของท่านสีจิ้นผิงเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับดิฉันใช้คำว่าจีนฝันที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกทางเทคโนโลยี
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาจริงจังกับที่จะส่งเสริมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
ไม่ใช่แค่นักเทคโนโลยีเฉยๆนะนักวิทยาศาสตร์ด้วย
อือฮึ ใช่ใช่
วิทยาศาสตร์อวกาศด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึเรื่องของการทุ่มทุนในการพัฒนาเรื่องงานวิจัยก็เหมือนกันฮะเห็นว่าจีนเนี่ยโอ้โห
ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็
ครับ
เขาปรับจากเดิมเนี่ยจีนจะใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่า
อือฮึ
apply technology คือเทคโนโลยีประยุกต์นะคะคือไปเอาเทคโนโลยีคนอื่นเข้ามาต่อยอดว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ในแผนพัฒนาฉบับปัจจุบันของจีนฉบับสิบสี่
ครับ อ่า ครับ อือฮึ
เขาไปเน้นเรื่องภาษาอังกฤษใช้คำว่า basic research คือการวิจัยขั้นพื้นฐาน
อืม ครับ
คือคือที่ผ่านมาจีนให้คนอื่นทำแล้วเอาของคนอื่นมาต่อยอดแต่แต่นี่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้จีนจะทำเองนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดด้าน
ครับ อ่า อ๋อครับ
แต่ละด้านนี้โอ้โหคืออนาคตหมดเลยค่ะอย่างเช่น Quantum Computing นะคะเรื่องของ
ใช่
Brain Science
อือฮึ
นะคะเรื่องของ Telemedicine โน่นนี่นั่นค่ะ
ครับคราวนี้พูดย้อนกลับไปนิดหนึ่ง สี่สิบแปด ปีความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปด ใช่ไหมครับที่ไทยกับจีนสัมพันธ์ความสัมพันธ์กันเนี่ยช่วงนั้นการค้าระหว่างไทยกับจีนเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบห้า ล้านเหรียญเองฮะ
<laughs> น้อยมาก
ถัดมาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก้าวกระโดดเป็น หกหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญแล้วมาปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านแล้ว
ใช่ค่ะทะลุแสนล้านใช่ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ว่าคือตลาดจีนใหญ่มากแล้วโอกาสที่คนไทยจะทำธุรกิจกับจีนอาจารย์คิดว่า ในแง่มุมไหนที่ธุรกิจไทยจะพอไปจีนได้
ค่ะก็มีมีหลายด้านนะคะแล้วก็มีหลายธุรกิจที่เป็นภาพลักษณ์เฉพาะของความเป็นไทกัวของเราเลย
ครับ อืม ใช่กว่าครับ
นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคืออยากจะเรียนก่อนนะคะว่าจะมองข้ามแค่ทุเรียนนะคะไม่ใช่แค่บอกพูดถึงเมืองไทยก็ต้องแบบ
ครับ ใช่คนใหญ่คนจะพูดทุเรียนเยอะ
ไทกัวเหรียญเท่านั้นเพราะว่ามูลค่ามันต่ำอะค่ะทุเรียนอ่ะมันก็คือผลไม้อ่ะ
<laughs> ครับ อ๋อ อืม
มันก็ไม่ได้มีภาษาอังกฤษใช้คำว่าไม่มี value added นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะพัฒนาสินค้าที่ต้องเรียกว่าเป็น
อ๋อ
ดิฉันยกตัวอย่าง
ครับ
มันสำปะหลังละกันนะคะอย่างตอนนี้เราจะส่งมันสำปะหลังต้นน้ำที่เป็นวัตถุดิบไปเป็นเกษตรไปจีนเยอะมากอันดับหนึ่งนะคะเราครอง
อ่า ครับ
market share สิ่งที่ไทยมีศักยภาพเราอย่าไปทำแค่นั้น
อืม
เราแปรรูปก่อนแปรรูปมันสำปะหลังให้เป็นอย่างเช่นเอามันสำปะหลังมาทำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นคือแปรรูปที่บ้านเราก่อนเพราะอะไรเพราะมันจะสอดคล้องกับทิศทางของรัฐบาลจีนตอนนี้ท่านสีจิ้นผิงให้ความสำคัญกับเรื่องการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ อือฮึ ใช่ใช่
พลาสติกนี่ไม่เอาเลยนะคะประเทศจีนห้ามและเข้มข้นในการไม่ใช้พลาสติกแต่ต้องใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังของเรานี่แหละค่ะมาแปรรูปเป็นอย่างที่เรียนค่ะไบโอพลาสติก
คือก็มีมุมมองหลายคนผมเคยสัมภาษณ์นักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าหัวใจหลักในการที่เราจะส่งสินค้าจีนก็คือว่าเลือกในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่จีนก็ทำแล้วเนี่ยนะครับถ้าไปทำปั๊บเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยไม่ค่อย
ค่ะ
work เท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ผมว่าในมุมมองของคนไทยคนที่ต้องการทำธุรกิจกับจีนเนี่ยนะครับแม้แต่จีนเองนะครับอาจารย์คิดว่าณวันนี้เนี่ยถ้าจะมีความเสี่ยงบ้างในจีนเนี่ยต้องนึกถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ มาก่อนเลยนี่คือเรื่องของการแข่งขันนะอันนี้อันนี้ต้องต้องเข้าใจเลยว่าไปประเทศจีนเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ตลาดใหญ่ก็จริงแต่ไม่ง่ายนะคะอักษรศรีเรียกว่าเป็นตลาดปราบเซียน
ใช่ ปรับเซียนเลย
คือเราจะเจอการแข่งขันที่เข้มข้นมาก
ใช่
เราจะแข่งขันกับทั้งนักธุรกิจจีนเอง
ครับ
ทั้งนักธุรกิจในชาติอาเซียนอื่น อย่างเช่นสิงคโปร์นี่เก่งมากเลยเวียดนามที่อยู่ในจีนแล้วก็
ใช่ใช่
ต่างชาติชาติอื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำใจกับเรื่องการแข่งขันในจีนเราต้องเจอแน่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
เวลาที่จะไปทำตลาดจีนหรือไปค้าขายกับจีนเราต้องไปตลาดบนค่ะเราอย่ามากลางล่าง
อา
กลางล่างตายแน่นอน หรือไม่ยั่งยืนอยู่ได้ไม่นานนะคะเราก็ต้องไปที่ตลาดบน
อ๋อ ครับ
ตลาดบนคือหมาย premium product
อ๋อที่เป็น
อย่าต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานสูงหรือ
value add
มีมูลค่าสูงอะค่ะ
อือฮึ
อีกอันหนึ่งที่ดิฉันจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เด็ก
ครับ
คือเมืองจีนเนี่ยเด็กเป็นใหญ่
อืม
คือหมายถึงว่าพ่อแม่เอาใจลูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เด็ก
อ๋อ ครับ
ที่เป็นพรีเมียมที่เป็นตลาดบนเนี่ยค่ะ มีโอกาสสูงมาก และเราจะตั้งราคาได้สูงมาก มีคนจีนคุยกับดิฉันนะคะ ว่าเขาอยากได้
อา
จานชามสำหรับเด็กที่ทำจากเม็ดข้าวโพดไปใช้แล้วไม่ไม่เป็นไม่เป็นพิษคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นพิษ
หรือแม้กระทั่งข้าว
ครับ
นะคะ ข้าวที่เราส่งออกไปแต่ข้าวที่คนจีนไปรับประทาน
อือฮึ
ทราบไหมคะว่าข้าวเนี่ยเราสามารถนำมาทำแป้งเด็ก แป้งโรยตัวเด็กเป็น baby powder ได้
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
แล้วแป้งโรยตัวเด็กที่ทำจากข้าวนะคะมันจะมีจุดพิเศษก็คือว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าฟาวคัมไหมคะ
อือฮึ อืม
ที่จะเกาะปอดอ่ะ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่จีนยินดีจ่ายนะคะ ถ้าเป็นแป้ง baby powder โรยตัวลูกเขาแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาปอด
อืม ครับ
อ่ามันเป็น organic baby powder สมมติเราพูดคำนี้แล้วเราเราบอกว่าผลิตจากไทยกัว
ครับ อืม
เซียงมี ข้าวจากไทยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปทำตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นี่คือตัวอย่างของการแปรรูปทางเกษตรเลยก็แล้วแต่ที่เป็น premium product แล้วก็ไปเจาะตลาดบนค่ะ
สามไม่กล้าที่รองนายกรัฐมนตรีของจีนพูดไว้น่าคิดมากครับนั่นคือรัฐวิสาหกิจไม่กล้าทำเอกชนไม่กล้าเสี่ยง และนักลงทุนต่างชาติไม่กล้าลงทุนถือเป็นโจทย์ใหญ่ของทุกรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลใหม่ของไทยที่กำลังจะแบกความคาดหวังของประชาชนทั้งประเทศไว้ด้วยนะครับ ไปดูรูปธรรมของความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในวาระครบรอบ สี่สิบแปด ปีบ้างว่ามูลค่าการค้าการขายนั้นสูงแค่ไหนและมีโครงการความร่วมมือใดบ้างที่ต้องจับจ้องมองดูเป็นพิเศษติดตามรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปีนี้ เป็นครบรอบ สี่สิบแปด ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน เมื่อทบทวนประวัติศาสตร์เกือบครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา กล่าวได้ว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนประสบผลสำเร็จมากมาย จีนกับไทยเคารพซึ่งกันและกันตั้งการเมืองมาโดยตลอด ปฏิบัติตามหลักการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ไม่แทรกแซงกิจกรรมภายใน สนับสนุนอีกฝ่ายเดินตามหนทางการพัฒนาที่สอดคล้องกับสภาพบ้านเมืองของตน กลายเป็นแบบฉบับที่เป็นมิตรต่อกันและอำนวยประโยชน์แก่กันระหว่างประเทศที่มีระบบสังคมต่างกัน เมื่อปีที่แล้ว นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีนเยือนประเทศไทยด้วยความสำเร็จ ทั้งสองประเทศประกาศสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนยิ่งขึ้น ได้ชี้ทางให้กับความสัมพันธ์จีนไทย ให้จีนไทยใช้อื่นไกลพี่น้องกัน มีความหมายแห่งยุคสมัยใหม่ ผลักดันให้ความเชื่อถือทางการเมืองระหว่างสองประเทศก้าวขึ้นไปอีกขั้น ปี สองพันยี่สิบสอง ยอดการค้าทวิภาคีระหว่างจีนไทยทะลุ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนเป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดของไทย ต่อเนื่องกันเป็นเวลา สิบ ปี ส่วนการลงทุนจากไทยในจีนก็รักษาแนวโน้มที่ดี ทั้งสองประเทศประสบผลสำเร็จอย่างสมบูรณ์ในด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว และการนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี รถไฟไทยจีน ซึ่งเป็นโครงการแลนด์มาร์คของทั้งสองประเทศ ในการร่วมสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง กำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง หลังจากเปิดเดินรถแล้ว จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่แท้จริงให้กับประชาชนสองประเทศ จีนกับไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ซึ่งมีภูเขาและน้ำติดกัน ก็เป็นญาติพี่น้องที่ดี ซึ่งมีสายเลือดเดียวกัน ไม่ว่าวิกฤตการเงินเอเชีย หรือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายต่างๆ ประชาชนจีนไทยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่เสมอ เพื่อเอาชนะความยากลำบาก นอกจากนี้ จีนกับไทยยังประสานงานอย่างใกล้ชิด ภายใต้กรอบความร่วมมือแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขง มุ่งที่จะรักษาความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองส่วนภูมิภาคร่วมกัน ข้อริเริ่มเพื่อการพัฒนาของโลก ข้อริเริ่มเพื่อความปลอดภัยของโลก และข้อริเริ่มว่าด้วยอารยธรรมโลก ที่นำเสนอโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ก็ได้รับการตอบรับและสนับสนุนจากไทยอย่างแข็งขัน ในอนาคต จีนกับไทยจะผลักดันสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน สร้างความผาสุกให้กับประชาชนสองประเทศ ร่วมส่งเสริมการพัฒนาอย่างสันติ ส่วนภูมิภาคและทั่วโลก
ช่วงหน้าคนไทยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงกีฬาวอลเลย์บอลไม่ควรพลาดครับ เพราะอดีตนักวอลเลย์บอลสาวของไทยที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เอเชียได้เป็นครั้งแรก จะมาเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของเหตุการณ์ครั้งนั้น รวมถึงการใช้ชีวิตในลีกวอลเลย์บอลของจีนด้วยว่าเป็นอย่างไร น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ